อ่ะมาดูกันต่ออีกข้อหนึ่งนะเป็นข้อสอบคัดค่ายหนึ่งสอวนปีสี่แปดข้อยี่สิบหกข้อนี้ก็จะดูเหมือนมันแม่ตัวเลขเหมือนเยอะนะแต่ว่าถ้ารู้เทคนิคของข้อนี้ไม่ยากเขาบอกว่าให้หาจำนวนเต็มที่มากที่สุดนะจำนวนเต็มที่มากที่สุดนะแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับตัวนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับตัวนี้ต้องเป็นจำนวนเต็มที่น้อยกว่านี้หรือเท่ากับตัวนี้นะถ้าเกิดไอ้ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มก็เอาค่านี้ไปตอบเลยแต่ถ้าเกิดตัวนี้ไม่เป็นจำนวนเต็มเช่นออกมาเป็นหนึ่งล้านกับอีกสามอย่างเงี้ยเวลาตอบที่ตอบอะไรจำนวนเต็มที่น้อยกว่านี้ก็คือถ้าเป็นหนึ่งล้านหนึ่งล้านกับอีกจิ๊ดๆแล้วก็สามอะไรอย่างเงี้ยนะ เศษส่วนนะเป็นเศษส่วนนะนะที่ไม่ถึงหนึ่ง หนึ่งล้านจุดสามเงี้ยให้ตอบหนึ่งล้าน โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้เราทำยังไงเรามาดูกันนะข้อนี้วิธีการคือเราจะต้องพยายามทำให้เศษกับส่วนเนี่ยมีค่าใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วอะไรแล้วไอ้ตัวที่เหลือเอาออกมาแปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยเริ่มต้นที่มันเป็นสิบยกกำลังสามสิบสามใช่ไหมเราต้องทำให้มันใกล้เคียงกับข้างล่างก็คือทำให้เป็นสิบยกกำลังสามสิบเอ็ดดังนั้นมันก็จะได้เป็นสิบยกกำลัง สองคูณด้วยสิบยกกำลังสามสิบเอ็ดเนี่ยนี่กลายเป็นสิบยกกำลังสามสิบสามแล้วส่วนคือนี้ นี่อย่างนี้ ให้สังเกตดูนะให้สังเกตดูว่าไอ้ตัวตัวนี้นะมันเป็นสิบยกกำลังสามสิบเอ็ดหารด้วยสิบยกกำลังสามสิบเอ็ดบวกสาม สิบยกกำลังสามสิบเอ็ดบวกสามนี่คืออะไรสิบยกกำลังสามสิบเอ็ดบวกสามคือเลขหนึ่งแล้วก็มีศูนย์อยู่สามสิบตัวนะศูนย์อยู่สามสิบตัวแล้วตัวสุดท้ายเป็นเลขสามส่วนตัวบนก็คือเลขหนึ่งแล้วก็มีศูนย์อีกสามสิบเอ็ดตัว เพราะฉะนั้นเวลาสองตัวนี้หารกันเนี่ยตัวบนน้อยกว่าตัวล่างนิดเดียวน้อยกว่าตัวล่างนิดเดียวดังนั้นดังนั้นค่าของตัวนี้ออกมาเนี่ยนะมันจะต้อง ตัวนี้นะจะต้องน้อยกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่านิดเดียวจริงๆน้อยกว่านิดเดียวเวลามันไปคูณกับร้อยมันก็จะน้อยกว่าร้อยนิดเดียว แต่ก็ยังน้อยกว่าร้อยก็คือไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยเสร็จปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่าเขาหาจำนวนเต็มที่มากสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับตัวนี้ข้อนี้มันน้อยกว่าร้อยเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่าค่าที่มันน้อยกว่าร้อยนิดเดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบอะไรตอบอะไรตอบเก้าสิบเก้า แค่นี้เองนะข้อนี้คนทำเป็นเนี่ยเห็นปุ๊บคิดในใจได้เลยเห็นปุ๊บคิดในใจได้เลยจริงๆนะไม่ยากไม่ยากโอเคนะพอเข้าใจเนาะนะลองกลับไปทบทวนนิดนึงใครยังฟังแล้วยังงงนะก็คือฟังครูเสร็จปุ๊บคิดค่อยๆคิดคิดตามคิดช้าๆค่อยๆคิดถ้าคิดตามทันแล้วเข้าใจปุ๊บมันก็จะรู้สึกเออมันไม่ยาก นะโอเคเดี๋ยวข้อต่อไปเจอกัน